แบบฝึกหัด 9.5 ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวนะคะ ข้อที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ 52 มิลลิเมตรนะคะ ก็จะเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะคะ เท่ากับ 1 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 5 เซนติเมตรกับ 2 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 35 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ 3 เซนติเมตรกับ 5 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 65 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 1 เซนติเมตรก็เท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 650 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 27 เซนติเมตร 7 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ 277 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 180 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ 18 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 47 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตรก็จะเท่ากับ 478 มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่ 1 753 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 7 เมตรกับ 53 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 1,167 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 11 เมตรกับ 67 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 10 เมตรก็จะเท่ากับ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ เพราะนั้น 10 เมตรก็จะเป็น 1,000 เซนติเมตรนะคะ ข้อที่ 4 22 เมตรก็จะเท่ากับ 2,200 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 528 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 5 เมตรกับ 28 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 8 เมตร 70 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 870 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 72 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรนะคะ 1 กิโลเมตรก็จะเท่ากับ 1,000 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้น 72 กิโลเมตรก็จะเป็น 72,000 เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 10 กิโลเมตร 300 เมตร ก็จะเท่ากับ 10,300 เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 1,352 เมตร ก็จะเท่ากับ 1 กิโลเมตร 352 เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 18,200 เมตร ก็จะเท่ากับ 18 กิโลเมตรกับ 200 เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 23 กิโลเมตร 500 เมตร ก็จะเท่ากับ 23,500 เมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 1,600 เมตร ก็จะเท่ากับ 1 กิโลเมตรกับ 600 เมตรนะคะ